วันนี้ก็ เป็นวัน เข้าพรรษานะจ๊ะ นับจากวันนี้ไปถึงวันออกพรรษาก็ ไม่นานเท่าไหร่เลย เรามีเวลา จำกัดมาก ภายในพรรษานี้เนี่ย เพราะเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ จะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวก็ออกพรรษากันไปแล้วนะ พรรษานี้ ก็เช่นเดียวกับพรรษาที่ผ่านๆมา คือพรรษาแห่งการบรรลุธรรม ที่ ตั้งชื่ออย่างนี้ในทุกๆพรรษา ก็เพื่อจะได้กระตุ้นเตือน จิตสำนึกของเรา ให้รู้ว่า ในแต่ละวันแต่ละคืน ของพรรษา ในทุกๆพรรษาเนี่ย จะต้องใช้ ทุกอนุวินาทีให้เป็นประโยชน์ ต่อการบำเพ็ญสมณธรรม ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลัก ของชีวิต ของสมณะ และเพื่อที่จะได้บรรลุวัตถุประสงค์การมาบวช คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ โดยเฉพาะ ลูกๆที่วัดพระธรรมกายนี้เนี่ย เรามีมโนปณิธาน ที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ที่จะศึกษาวิชาธรรมกาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องให้ความสำคัญกับ ทุกๆอนุวินาทีที่เรายังมีชีวิตอยู่ในพรรษานี้ ในการบำเพ็ญสมณธรรม ฝึกใจของเราให้หยุดให้นิ่งตามหลักวิชาที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าน ได้อบรมสั่งสอนถ่ายทอด จนกระทั่งตกมาถึงพวกเรานี้นะจ๊ะ เราก็ ทราบกันเป็นอย่างดีกันแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ให้ ตั้งอกตั้งใจ ประกอบความเพียรกันให้เต็มที่ แม้ว่า เราจะมีภารกิจ มีกิจวัตรกิจกรรม งานพระศาสนา เรียนหนังสือ หรือช่วยเหลือกิจการงานของพระศาสนาอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ก็ไม่เป็นอุปสรรค ในการบำเพ็ญสมณธรรม ที่เราสามารถทำ ควบคู่กันไปได้ โดยเฉพาะพรรษานี้เนี่ย อยากให้เป็นพรรษาแห่งความสมหวังกันของลูกๆทั้งหมดทั้งองค์กรนะจ๊ะ ที่จะ ได้เข้าถึงพระธรรมกายกัน ทั้งหมดเลย ถ้าเราเข้าถึงได้ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับ พุทธบุตรตามอารามต่างๆทั่วสังฆมณฑล ว่าเมื่อวัดพระธรรมกายทำได้ ทุกๆวัด ก็จะต้องทำได้ด้วย เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยพระพุทธศาสนา อยู่ในช่วงที่ วิกฤต แต่ดูเหมือนว่ามันปกติ ถ้ายิ่งศึกษาลงไปให้ลึกซึ้ง เราจะเห็นว่า ในหลายๆวัด ทั่วประเทศ การบวช เพื่อให้ได้ครบพรรษาเนี่ย ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติหรือ เป็นความ ตั้งใจที่ดีตั้งใจจริงของ บรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายเนี่ย ว่ากุลบุตรออกจากตระกูลแล้วจะต้องบวชให้ได้ อย่างน้อย หนึ่งพรรษา เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับตรงนี้ มักจะบวชช่วงสั้นๆ เจ็ดวันมั่งสองอาทิตย์มั่ง สามอาทิตย์เดือนหนึ่งแล้วก็ลาสิกขาไป ลาสิกขาไปแล้วก็ ไปพูดกันต่อๆกันไปว่าบวชแล้วมัน ไม่ได้อะไรมีแต่นั่งนั่งนอนนอน การวันไม่มีอะไรจะทำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อพระพุทธศาสนา ต่อชาวพุทธแล้วก็ต่อชาวโลกต่อไปในอนาคต ถ้าขืนให้เป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย เพราะฉะนั้น เราจึง จะต้องให้ความสำคัญกับการบวชเนี่ยให้มากๆโดยเฉพาะลูกเป็นผู้มีบุญ ได้มี โอกาสมาบวชแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี เป็นกำลังใจของผู้ที่ เขาจะมาภายหลัง ที่จะบวชในรุ่นต่อไป ทางวัดพระธรรมกายแล้วก็ วัดอื่นๆโดยการให้พรรษานี้เนี่ยเป็นพรรษาแห่งการบรรลุธรรมจริงๆยกชั้นกันจริงๆหลวงพ่ออยากเห็นลูกๆทุกคนทุกรูป ได้ตั้งใจทำอย่างนี้ หลับตาลืมตา นั่งนอนยืนเดินแล้วก็จะ เห็นองค์พระชัดใสแจ่ม อย่างน้อยก็เห็น ดวงใสๆจะเรียนหนังสือก็เห็นดวงใสเห็นองค์พระใส จะทำศาสนกิจอะไรต่างๆที่ได้รับมอบหมายจากหมู่คณะ ก็มีแต่ดวงใสๆองค์พระใสๆ ทั้งหลับตาลืมตา ถ้าเราทำกันได้อย่างนี้เนี่ย กิตติศัพท์อันดีงามนี้ก็จะกระจาย ไปยังอารามต่างๆ ตั้งแต่วัดสาขา ของเราเนี่ยที่กระจายกระจายกันอยู่ทั้งภายในและต่างประเทศ ก็จะเกิด แรงบันดาลใจเกิดการตื่นตัวกัน ปฏิบัติธรรม ซึ่งก็จะมีผลไปถึง เพื่อนสหธรรมิกตามอารามต่างๆและก็ญาติโยมทั้งหลายด้วย ว่า เราสามารถ ได้เข้าถึงธรรมตามกำลังแห่งบารมี ได้เช่นเดียวกันในสมัยพุทธกาล กระแสนี้เมื่อขยายออกไปแล้วเนี่ย ลูกๆก็ลองนึกดูกันแล้วกันว่า มันก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ไป ทั่วสังฆมณฑลทั้งภายในและต่างประเทศ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นทางมาแห่งบุญบารมีของเรา ที่เราเป็นต้นบุญต้นแบบเป็นกำลังใจ ที่ทำให้สิ่งดีงามนี้หวนคืนมาอีก เหมือนย้อนยุคในสมัยพุทธกาล แม้ว่าจะมีข้อแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยเช่น บวชในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาบวชทีเดียว คือบวชเพราะเห็นภัยในวัฏสงสาร เบื่อหน่ายในเพศของคฤหัสถ์ ว่า เป็นที่อึดอัดคับแคบ ไม่เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ ไม่บริสุทธิ์ไม่บริบูรณ์ จึง มาออกบท แล้วก็มุ่งทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ เขาบวชทีเดียว ออกจากตระกูลต่างๆ ตั้งแต่ตระกูลกษัตริย์ เศรษฐีมหาเศรษฐี ไล่เรื่อยลงมาเลยในทุกชนชั้น ก็ ออกบวช มุ่งมรรคผลนิพพานกัน มาพุทธกาลเขาเขาทำกันอย่างนั้น แต่ว่า ตอนหลังๆก็ บวช ได้ช่วงยาว แล้วก็ต่อมาก็เหลือบวชช่วงสั้น แต่ขนาดสั้นเขาก็หนึ่งพรรษา บวชหนึ่งพรรษารับกฐินแล้วก็ ลาสิกขากันไป แต่มาถึงยุค รุ่นของเรานี่ มันถดถอยลงมาเรื่อยๆเราจะให้ถดถอยไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว นี่คือความสำคัญที่หลวงพ่ออยากจะ แจ้งให้ โลกทั้งหมดได้รับทราบในสิ่งที่เกิดขึ้นกับวงการพุทธศาสนาในตอนนี้ เพื่อลูกจะได้ มีแรงบันดาลใจ ที่จะให้ความสำคัญกับตนเองในการบำเพ็ญสมณธรรม เพื่อตัวเราเพื่อพระพุทธศาสนาและก็เพื่อชาวโลก เพราะฉะนั้นนั่งนอนยืนเดินในทุกๆกิจกรรม ทุกๆกิจวัตรกิจกรรม อย่าให้ใจห่างจากศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ แม้มันหลุดไปบ้างแต่เมื่อรู้ตัวก็ดึงกลับมาใหม่ แล้วก็ฝึกกันไปอย่างนี้แหละ หลุดไปก็ดึงกลับมา ให้มันตั้งมั่นอยู่ภายใน แต่ที่เพื่อนสหธรรมิกของเราเนี่ย ในหลายๆจุดก็มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี อย่างในอาคารหกสิบปีก็มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีในระดับหนึ่ง ที่ดีมีความตั้งใจจริง สมกับที่ หมู่คณะ ได้ให้โอกาส ไปทำความเพียรกันเต็มที่โดยไม่ต้องมารับภารกิจงานหยาบ ก็ประกอบความเพียรกันอย่างกล้ากล้า อย่างเต็มที่ ก็มีผลการปฏิบัติตามกำลังความเพียร ที่ทำอย่างถูกหลักวิชา อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในหมู่บ้าน ปฏิบัติธรรม ก็มี ผลในการปฏิบัติธรรมที่ดีในระดับหนึ่ง ที่เป็นเครื่องยืนยันว่า ลูกๆทั้งหมดนี้ก็สามารถทำได้ อย่างน้อยก็อย่างนั้น ไม่ว่าจะมีภารกิจ หยาบ มากกว่าผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านปฏิบัติธรรม หรืออยู่ในอาคารหกสิบปีก็ตาม อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่พุทธศิลป์ ซึ่ง ทำทั้งงานหยาบด้วย คืองานที่ ต้องทำแอนิเมชันอะไรต่างๆเหล่านั้น ทำภาพ ให้เป็น แบบบทเรียน ออกดีมซีอะไรต่างๆเหล่านั้น ก็บริหารเวลาสำหรับ ที่จะบำเพ็ญสมณธรรม ก็มีผลในการปฏิบัติธรรมที่ ที่ดีนะจ๊ะ บางท่านดีมาก บางท่านดีปานกลาง บางท่านก็กำลังถึงจุดที่ พร้อมที่จะ เข้าไปสู่ภายในได้อย่างง่ายๆ ของพุทธศิลป์นี่จะเป็น ตัวอย่างที่ดีสำหรับลูกๆส่วนใหญ่ ลูกพระลูกเณรที่ มีกิจวัตรกิจกรรม มีงานหยาบอยู่เนี่ย เราสามารถ เจียดเวลาหรือแบ่งเวลา ในการบำเพ็ญสมณธรรมได้ เพราะว่าพุทธศิลป์ก็มีงานหยาบอย่างที่เล่าให้ฟังอย่างนี้แหละ แต่นั้นหลวงพ่อมั่นใจว่าลูกทั้งหมดนี้เป็นผู้มีบุญ มีบารมีที่จะเข้าถึงทำได้และก็เคยเข้าถึงกันมาแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ เรายังให้ความสำคัญกับตรงนี้ ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นจะเป็นช่วงๆของอารมณ์ มักจะมีข้ออ้างข้อแม้เงื่อนไข บ้างอะไรอย่างนั้น ถ้าพรรษานี้นะจ๊ะอายุทุกคนเพิ่มขึ้น อายุสังขารเพิ่มขึ้นอายุพรรษาก็เพิ่มขึ้น หลวงพ่อว่า อยากให้เป็นพรรษาที่แตกต่างจากทุกพรรษาที่ผ่านมาเนี่ย ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการบำเพ็ญสมณธรรมนี้ให้มากๆทำควบคู่กันไปกับภารกิจหยาบ ให้เป็นพรรษาแห่งความมหัศจรรย์ให้ได้ที่ แม้ มีงานหยาบ แต่เราก็สามารถทำละเอียดได้ ซึ่ง ถ้าลูกที่มีงานหยาบด้วยสามารถทำละเอียดได้ และทำได้ดีซะด้วยอย่างนี้เดี๋ยว มันก็เหมือนกับ เป็นตัวอย่างของ พุทธบุตร ทั่วสังฆมณฑลแหละ ที่เขาก็มีงานหยาบท่านเหล่านั้นมีภารกิจหยาบ ทั้งบริหารงานวัด ทั้งรับกิจนิมนต์เรียนหนังสือหนังหาอะไรอย่างนั้นเป็นต้น ก็จะไม่มีข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไขใดๆ ก็ในเมื่อของเรามีแต่เราทำได้ เพราะนั้นเมื่อท่านมีท่านก็จะทำได้ ตอนนี้เนี่ยมันหมดยุคที่เราจะมองเฉพาะวัดของเราวัดเดียว เป็นเรื่องที่ ตัวสังฆมณฑลจะต้อง ต้องคิดเหมือนกันพูดเหมือนกันแล้วก็ทำเหมือนกันแล้ว เพียงแต่เพียงว่า ขาดต้นแบบ ตัวอย่างที่จะ ทำให้เกิดแรงบันดาลใจว่า แม้มีงานหยาบก็ทำงานละเอียดได้ โลกนี่แหละทั้งหมด จะเป็นแรงใจนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กับ พุทธบุตรทั่วทั้งสังฆมณฑลทั้งภายในและต่างประเทศ เพราะฉะนั้นภาษานี้ขอให้เป็นภาษาที่แตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมา นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าลูกทำอย่างนี้ก็จะได้สุขจากสมาธิ สุขจากสมาธิเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว ที่จะทำให้ เกิดการพัฒนาชีวิตของเรา ไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นธงชัยของญาติโยมทั้งหลายด้วย ที่เขาก็มีภารกิจหยาบ เขาก็จะมีกำลังใจที่จะทำอย่างเราอย่างนี้ด้วย นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ หลวงพ่ออยากจะฝากลูกๆทั้งหมด ในวันเข้าพรรษาในวันนี้นะจ๊ะ พรรษาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ให้ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมในระดับที่เราปลื้ม ปลื้มใจ ปลื้มใจเป็นวันต่อวัน ให้เป็นอาหารหล่อเลี้ยงทางใจของเรา ปีติหล่อเลี้ยงใจของเราให้มันแช่มชื่น ให้แช่มชื่นว่าเราห่มครองผ้ากาสาวพัสชุดนี้เนี่ย ด้วยความปิติและภาคภูมิใจ สมกับที่เราได้ตั้งใจมา โยมพ่อโยมแม่สนับสนุนญาติโยมทุกคนทำนักบุญลุง ก็ขอให้ปลื้มใจเงี้ยเป็นวันต่อวัน จนกระทั่งถึงวันออกพรรษาเราก็จะได้มาปลื้มใจกันพร้อมๆกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อก็ขอ อนุโมทนาและขออำนวยพร แล้วก็ขอตั้งความปรารถนาจิต กุศลจิต ด้วยความมุ่งมั่น ให้พรรษานี้ ให้ลูกทุกคนจงมีสุขภาพพรรณนามัยที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ปลอดกังวลจากสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและพรหมจรรย์ ให้เป็นผู้ที่ เป็นที่รักที่เคารพบูชาของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ให้ลูกได้ มีความเพียร ประกอบความเพียรอย่างแข็งกล้าอย่างถูกหลักวิชา ให้ลูกได้เข้าถึงพระธรรมกาย เข้าถึงสิบแปดกาย เข้าถึงวิชาธรรมกาย ให้ได้เป็นอัศจรรย์ จงทุกประการเทอญ